ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้นะครับมาแล้วนะครับอ.เวียงจันทน์นะครับ ครับท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์มาแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับเลขวิ่งเลขลูดนะครับไม่เคยหลุดนะครับ ครับผลงาน ของอ.เวียงจันทน์นะครับเนาะเฮาก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกสะก่อนนะครับ ลาววันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ งวดประจำวันที่ 29เนาะครับเนาะเดือนมกราคม 2567 ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ 758499 นะครับพี่น้องที่ 758499 นะครับ ครับจับคู่นะครับ ของท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์นะครับ เลขชุดจับคู่ของเพิ่นนะครับก็ลดไปนะครับพี่น้อง FC เข้าแต่เลขวิ่งเนาะพี่น้อง FC เนาะ เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ ครับเลขวิ่ง มา8ตัวเดียวนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็มาตัวเดียวคือกันนะครับพี่น้อง FC เอาเบิ่งผลหวยลาวออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาตาม รอบใหม่นะครับเนาะเลขล่างออก8 4เด้อพี่น้อง FC งวดที่แล้วนะครับของอ.เวียงจันทน์มา8ตัวเดียว สายวิ่งสายหลุดได้คือเก่านะครับโชคมันคือเก่านะครับ ครับก็มา ตามผลงานรอบใหม่นะครับพี่น้อง FC รอบใหม่อ.เวียงจันทน์มาแล้วนะครับ ครับงวดนี้งวดประจำวันที่31นะครับวันพุธนะครับ ครับวันพุธนะครับที่31เดือนมกราคม 2567ครับขออนุญาตเขียนทางข้างก่อนนะพี่น้อง FC มันค่าขากล้องนะครับ กับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับอ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง FC ครับมีเสียงรบกวนจังน้อยเด้อพี่น้อง FC นะครับ เสียง เครื่องตัดหญ้าหรือว่าเสียงเครื่อง สูบน้ำก็บ่รู้นะครับ <coughs> ครับสายวิ่งสายลูดนะครับ ครับมาแล้วนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับอ.เวียงจันทน์ ครับเบิ่งตัวเลขเพิ่นส่งมาให้ก่อนนะครับพี่น้อง FC 8กับ9ครับพี่น้อง FC ครับอ.เวียงจันทน์รอบนี้มาเลขวิ่งเลขรูด2ตัวนะครับพี่น้อง FC ครับจับคู่นะครับก็มี81นะครับ82นะครับพี่น้อง FC 91นะครับพี่น้อง FC 92นะครับ91 92นะครับพี่น้อง FC ครับตัวระวังนะครับได้พี่น้อง FC ท่านอาจารย์บอกว่าระวังนะครับ ระวังมานำกันนะครับ8 9ครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขมีอยู่แค่5หางเนาะครับเนาะ4หาง5หางกับตัวระวัง ครับเด่น8กับ9นะครับพี่น้อง FC ระวังนะครับพี่น้อง FC ระวัง8 9นะครับ ครับก็ขอ ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ <coughs> สายวิ่งสายลูดมาโรเดอร์8กับ9นะครับพี่น้อง FC ครับจับคู่นะครับอาจารย์จับคู่ให้นะครับก็มี81 82 91 92นะครับพี่น้อง FC ระวัง89นะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเข้าไปแคปหน้าจอไว้ครับ ครับเลข4หาง5หางนะครับท่านอาจารย์บ่เด่นให้นะครับบ่เน้นให้นะครับพี่น้อง FC เพิ่นบ่ได้เน้นให้เด้อนะครับเพราะว่าตัวเลขเพิ่นวางมาให้ มีแต่ตัว ขัดมาเด่นๆแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็ขอให้โชคๆมันๆขอให้เฮงๆปังๆครับพี่น้อง FC เฮานะครับ จากลาวอ.เวียงจันทน์นะครับ เอาขีดเส้นใต้ให้พี่น้องเห็นชัดเจนก่อนนะครับพี่น้อง FC เพื่อบางที่พี่น้องเขาแคปจะได้ เห็นชัดเจนนำนะครับ ครับรอบนี้ท่านอาจารย์บอกว่านะครับ ติดคือเก่านะครับเลข ถ้าบ่เขาชุดจับคู่เขาเลขวิ่งนะครับเพิ่นบอกวางสั่นเนาะครับ ครับส่วนเลขสายด่วนวงในนะครับ ท่านอาจารย์บ่ตามให้นะครับเพราะว่ามัน ถ้าเพิ่นได้มาแล้ว ปล่อยออกมาแล้วนะครับส่วนมากตัวเลขมักจะเพี้ยนนะครับท่านอาจารย์บอกว่า จังสั่นเนาะครับเนาะหรือว่า วงในเล่าอาจสิรู้นะครับว่าตัวเลข หลุดออกไปได้จั่งใดนะครับก็เลย อาจจะเปลี่ยนตัวเลขเนาะครับเนาะเพิ่นวิเคราะห์มาจังสั่นเนาะครับเนาะเซียนนาดีก็เว้า ตามเพิ่นนะครับพี่น้อง FC ครับท้ายคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อวันพุธนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ ครับขอให้มีเฮขอให้มีโชคขอให้มีมันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ